สวัสดี FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ทุกทุกท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้ จะมาร่วมแสดงความยินดีกับน้องต้นข้าวสุปรียา โชว์วันนี้มันพอดีกับต้นข้าว เลือกเพลงได้เข้ากับตัวเอง เยี่ยมมากค่ะวันนี้ ผ่านไปอีกหนึ่งวันกับการต่อสู้เพื่อรักษาตำแหน่งแชมป์ของน้องต้นข้าวสุปรียา สาวจังหวัดกาญจนบุรี สาวน้อยวัย 12 ปี ขอสู้คว้าทุนต่อชีวิตสองย่าหลาน ผลการแข่งขันวันนี้วันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม 2568 น้องต้นข้าวขึ้นแท่นครองแชมป์ 28 สมัย ดวลเพลงชิงทุน หมุนวงล้อเงินชัยโยสะสมเงินทุนไปทั้งสิ้น 750,000 บาท ฝากเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวสุปรียา สาวน้อยมหัศจรรย์สุดยอดคนเก่ง เด็กน้อยยอดกตัญญู จิตใจงดงามน่ารักสุดๆ ร้องเพลงได้ไพเราะ พรุ่งนี้ส่งกำลังใจให้หนูน้อยคนเก่งคนนี้กันต่อนะคะ ฝากพ่อๆแม่ๆแฟนคลับ นั่งหน้าจอรอชม รอเชียร์ รอติดตามน้องต้นข้าวกันนะคะ รายการดวลเพลงชิงทุน วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 6 โมงเย็น ช่อง one 31 สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง ให้กับรัญญาพายิ้มด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ